และนี่คือกลไกของปืนฉีดน้ำที่ไม่มีวาล์วทางเดียว เวลากดให้น้ำออกจากกระบอกนี้ จะเห็นว่าน้ำในกระบอกสูบถูกดันออกมาทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าใส่วาล์วทางเดียวเข้าไป แล้วเติมน้ำไปในกระบอกสูบ แล้วดันน้ำออกมา น้ำจะถูกยิงไปที่ปลายกระบอกปืนฉีดน้ำ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่าวาล์วทางเดียวในปืนฉีดน้ำหน้าตาเป็นไง เราก็แกะชิ้นส่วนของปืนฉีดน้ำออกมาเลยครับ ข้างในมันเป็นไส้แบบนี้ เป็นเหมือนแท่งยาวๆครับ แล้วก็มีกลมๆใหญ่ๆอยู่ด้านหนึ่ง ทีนี้เรามาดูส่วนที่มันสวมอยู่ดีกว่า ส่วนนี้จะเป็นกรวยนะครับ ด้านในเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นรูขนาดเล็กนะครับ เรียกว่าเป็นขนาดพอดีที่เจ้าหมุดอันเนี้ยครับเข้าไปอุดรูได้พอดี อีกฝั่งหนึ่งลักษณะเดียวกัน ด้านในมีรูขนาดเล็กอยู่ เล็กพอดีให้หมุดกลมๆเนี่ยครับเข้าไปอุดได้ ทีนี้ผมจะหยดน้ำลงไปให้ดูนะครับ จะเห็นว่าน้ำหยดเหมือนกันแต่ค่อยๆหยด ลองเทียบกับตอนที่ไม่มีอะไรอุดอยู่ดู จะเห็นว่าน้ำไหลออกอย่างรวดเร็วเลยเห็นปะวาล์วด้านบนก็ลักษณะเดียวกัน พอหยดน้ำเข้าไป เห็นไหมน้ำมันไม่ไหลมาที่รูด้านล่าง แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรอุดไว้ล่ะ เห็นไหมว่าน้ำไหลเข้ามาในกระบอกสูบได้ แล้วผมจะประกอบชิ้นส่วนกลับเข้าไป โดยที่ไม่ใส่หมุดอันนี้เข้าไปด้วย จากนั้นก็เติมน้ำเข้าไปในกระบอกสูบก็ปิดฝา